ถ่ายแล้วป่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมคันนี้ก็คือยังไง
มีเจ้าของแล้วค่ะ
มีเจ้าของแล้วแต่ว่ามาขออนุญาตเจ้าของมาอะไรก่อน
มารีวิวเป็นเครดิตร้าน
เดี๋ยวให้ดู รีวิวให้ดูก่อนเพราะว่าคันนี้คือยังไม่ได้รีวิวคลิปเต็มเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่งล้างเพิ่งเก็บงานเสร็จเนาะเพิ่งทำเบาะให้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือภาพ
แล้วทีนี้
ก็ยังไม่ได้อัพด้วย
มีลูกค้าหลายคนตอนที่ทักมาหลังบ้านเนาะบางคนว่าจะมาดูพรุ่งนี้บางคนก็อยากจะเดี๋ยวผมรอคลิปเต็มรอภาพเต็มก่อนเพราะว่ามันดึกมันค่ำเราไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายเนาะแต่พอมาได้กลับได้รีวิวแต่ว่าตอนนี้รอจัดส่งแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมรอจัดส่งแล้วนะผมลูกค้าปิดหลังบ้านไปเรียบร้อยแล้วครับมาขอฟังเสียงหน่อยดีกว่าเนาะอันนี้เป็นลูก53นะดูเหมือนเดิมที่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปดูเครื่อง ใหม่ๆเลยมาดูฝั่งนี้สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยพี่ปายบอกเลยนะเป็นไงโคตรสวยนะแต่ก็ตามสภาพมือสองแล้วครับผมชุดสีชุดอะไรก็อาจจะมีร่องมีรอยเพราะว่าเราขายมือสองไม่ขายมือหนึ่งนะครับผมมาลองดู ลูก53
53ค่ะ
พอแล้วครับผมคราวนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของรีวิวก่อนนะครับผมนะก็รอจัดส่งนะรอรถขนส่งมารับวันนี้ก็รีวิวคร่าวๆดูเพราะว่ายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวอะไรเลยเนาะมีแต่คลิปที่เราไปรับไปเฉยก็เลยมารีวิวลงไว้ให้ดูก่อนนะครับผมนะเผื่อเจ้าของรถได้เห็นรถก่อนลูกค้ามารับก่อนอะไรก่อน
ใช่ ก่อนขนส่งมารับค่ะ
ก่อนส่งมารับเนาะอันนี้เราเซ็ต เมื่อวานนี้ล้างอีกรอบนึงแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็จัดการเซ็ตให้อีกรอบนึงเลย
ใช่ค่ะ
โดยน้ำยา ของเราเองดีๆแบล็กกับดีๆทะเลาะตากล้องขึ้นได้หน่อยนี่นะใครอยากสั่งซื้อได้พี่ฝ่ายขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนั่นนี่นะโอเคนะครับผมนะเป็นน้ำยาเราเอง
ดีแว็ก ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ หุ้มเบาะให้ใหม่ด้วยนะคะหลังบ้านหุ้มเบาะให้ด้วย
ทำบอกให้ใหม่เลยครับผมเอาไปขับรอเลยแค่ตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บเอาทำเอาได้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็ขับได้ปกตินะเพราะว่ามีคลิปขับให้ดูอยู่ลองแต่ไม่รู้ว่าแอดมินตากล้องได้ลงไหมเนาะ ก็เมื่อวานนี้พี่ไฟก็ขับไปหุ้มเบาะนะไปหุ้มเบาะ
ใช่ค่ะ
รวมๆแล้วก็สวยนะตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บเอาทำเอาอันนี้ก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากเพราะว่า
มีเจ้าของแล้วค่ะ
มีเจ้าของแล้วนะครับผมรอจัดส่งอย่างเดียวนะครับผมนะนี่ก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูว่า ฮอตมากแล้วน้องคนนี้ก็ฮอตมากเหมือนกับน้องคันก่อนก็ฮอตเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ คันน้ำเงิน
คันน้ำเงินก็ฮอตคันนี้ก็ฮอตเหมือนกันแต่คันนี้ยังไม่ได้รีวิวไม่ได้ถ่ายภาพเลยแต่ติดจองไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ก็มาดูรีวิวคร่าวๆอันนี้ลูก53นะครับผมตรงไหนไม่ดีไม่สวยลูกค้าไปเก็บเอาทำเอาได้เลยนะผมร้านเราขายรถมือสองตามสภาพตามราคานะครับผมนะแต่พี่ไฟก็พยายามหารถที่ถูกๆมาให้เนาะหลายคนยังถามว่าพี่ขายรถถูกแบบนี้พี่เอากำไรจากที่ไหนนะผมพยายามหารถที่ ถูกๆมาขายให้ลูกค้าเนาะแบบราคาไม่แรงเนาะบางทีบางคนหารถใช้งานหารถไปโรงเรียนหารถทำธุระอะไรประมาณนี้เนาะก็อยากให้ลูกค้าหรืออยากให้ FC ได้มีรถใช้นะครับไม่อยากให้สูงเกินไปเนาะพี่ไฟพยายามหาคันที่ราคาไม่แรงมาให้นะครับผมสำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืมนะครับผมนะใครอยากสั่งซื้อรถสามารถสั่งซื้อได้นี่ใครที่ไม่ได้ดูแฟนเพจนะ ถ้าอยู่ที่แฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วก็สามารถทักมาได้แต่ถ้าดูแพลตฟอร์มอื่นเนาะก็ทักมาเลยขึ้นให้เนี่ย Facebook แฟนเพจพี่ไฟมาแล้วได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันที่หน้าผมสวัสดีค่ะ